สวัสดีค่ะ ปาริดานะคะ มาทานบะหมี่ป๊อกๆกันนะคะ อุ้ยเจ้าเดิมเจ้าอร่อย เขาจะใส่ น้ำที่เขาตอนเขาอบหมูแดงให้ด้วยอ่ะเนี่ย โอ้ย เรียกน้ำเกรวี่เนาะ สุดๆเลยเจ้าเนี่ย บะหมี่ป๊อกๆในซอยปรีดีพนมยงค์14หน้าเซเว่น ชอบถั่วงอกว่ะ ปกติเขา กินกับเส้นเล็กนะถั่วงอกอะ ปาริดาชอบกรุงเทพเพราะว่าเป็นคนชอบกินไง มันมีเกือบทุกอย่างบนโลกใบนี้ ที่กรุงเทพอะ แล้วเรา เลือกกินได้ด้วยว่าเจ้าไหนอร่อยไม่อร่อย ปาริดาเคยกินก๋วยเตี๋ยวเนื้อตรงบ่อนไก่แต่ทุกวันนี้ร้านไม่อยู่แล้วนะ อันนั้นหิวไม่หิวก็ต้องแวะเข้าไปกิน50 บาทได้นิดเดียวเมื่อหลายๆปีที่แล้วอ่ะได้นิดเดียว แต่ก็กิน เพราะ มันอร่อยมากๆแต่คนจะต้องซื้อข้าวเปล่าถ้วยหนึ่ง10 บาทเนาะตอนนั้นน่ะ เพราะว่าก๋วยเตี๋ยวมันได้น้อยไง แต่ของเขาอร่อยอร่อยแบบ มีชื่อเสียง ดารานักการเมือง คนมีชื่อเสียง ถ่ายรูปแปะข้างฝาเต็มมือ ปาริดายกให้เป็นร้านก๋วยเตี๋ยวเนื้อที่อร่อยที่สุดในชีวิต ถ้าต้องได้ผ่านไปหิวไม่หิวก็กิน อันนี้ปาริดาสั่ง 50 บาทนะคะ แต่ด้วยความอร่อยความคุณภาพเนี่ย ปาริดาเห็นหน้าตามาแล้วอ่ะ น่าจะเป็น 80 บาทนะ เขาขายแบบนี้ได้เพราะว่าเขาไม่มีค่าเช่าร้าน เขามายืนจอดริมถนน ไม่กี่ชั่วโมงก็หมดแล้ว อ่ะ เต็มที่ให้บ่ายโมงอ่ะ ไม่ถึงด้วยมั้ง เที่ยงหลังเที่ยงนี่คือจะหมดแล้ว บอกก๋วยเตี๋ยวป๊อกป๊อกเขาไม่เคยมีโอกาสได้เคาะป๊อกป๊อกเลย เขาขายดีอยู่แล้ว แล้วเขาก็พูดจาดีด้วย โอ้ยตายหมูแดง ยังไปไม่ถึงหมูแดงเลยเนี่ย หมูแดงเขาก็ให้มาเยอะแยะเลย <laughs> แต่ไปยังไม่ถึงหมูแดง อ่ะ กินหมูแดงให้เพื่อนดูนิดนึง ขอบคุณมากนะคะที่มาเยี่ยมชม ขอให้ชีวิตมีแต่ความสุขความเพลิดเพลิน ความอร่อย ความสุขกินได้นอนหลับนะ Thanks so much for visiting my channel. See you next video. Bye bye.